อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ วงจรชีวิตของต้นกล้วยให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเวลาเราปลูกต้นกล้วยถูกต้องไหมครับ มันก็จะมีหน่อ เริ่มแรกที่เขาไปปลูกกันก็คือ ขุดหน่อของต้นกล้วยอะครับ อย่างเงี้ยต้นเล็กๆเงี้ย ไปปลูก พอปลูกเสร็จปุ๊บพอมันต้นใหญ่ใช่ไหมครับ มันจะมีระยะการปลูกประมาณเก้าเดือนเก้าเดือนก็มันก็จะเริ่มออก ออกออกหัวปีอย่างเงี้ยครับ พอเก้าเดือนมาปุ๊บมันก็จะเริ่มออกหัวปีพอออกหัวปีมาปุ๊บอย่างเงี้ยครับ ตรงหัวปีพอมันแตกใบออกมาเรื่อยๆมันก็จะมีลูกลูกของมันอยู่ก็คือกล้วย กล้วยตรงนี้ก็คือจะเป็นกล้วยที่มันออกออกลูกมาพอมันโตได้ที่จนดีเก็บแล้วครับเขาก็จะตัดตัดต้นกล้วยต้นนี้ออก ตัดต้นกล้วยต้นนี้ออกแล้วมันก็จะตายแต่มันก็จะมีลูกของมัน มาเป็นตัวแทนของมันก็คือหน่อกล้วยของมันมาเป็นตัวแทนของมันของของรุ่นต่อๆไป มันก็จะวนเวียนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับเขาเรียกว่าวัฏจักรของการปลูกกล้วย มันก็จะวนเวียนไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือ บางต้นมันก็จะมีหน่อออกมาสี่สามสี่ห้าหน่ออย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นวัฏจักรของมันเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็คือ วัฏจักรของการปลูกกล้วยมันก็จะหมุนเวียนหมุนเวียนไปอย่างเงี้ยครับยิ่งถ้ามันมีหน่อเยอะๆเราก็ เอาหน่อนี้ไปปลูกขยายตรงจุดอื่นๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ไม่นานปุ๊บมันก็จะทั่วสวนของเราเลย เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาเข้าใจมันว่าทำไมหนึ่งต้นเราต้องตัดต้นมันออกเวลามันออกเครือแล้วอย่างเงี้ยครับออกลูกแล้วเพราะถ้าไม่ตัด เรา ไม่ตัดมันก็จะไม่มีลูกอะไรให้เราอีกอย่างเงี้ยครับมันก็ มันก็จะกิน มันก็จะทำให้ กินสารอาหาร ของของดูดดูดทำให้ต้นอื่นๆไม่เติบโตได้เต็มที่อย่างเงี้ยเราก็ต้องตัดมันทิ้งประมาณนั้นแล้วก็ให้ลูก ให้ลูกหรือให้หน่อต้นอื่นๆของของมันอ่ะเป็นตัวที่เติบโตขึ้นมาแทน ประมาณนี้ครับอันนี้คือวัฏจักรของการปลูกกล้วย ก็คืออยากให้เข้าใจตรงกันว่าไอ้ตรงสีเขียวๆตรงเนี้ยมันก็จะเป็น เป็นกล้วยในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะเลี้ยงใบต่างๆพวกนี้ครับมันก็จะ ผลิตอาหารปรุงอาหารให้มาให้เลี้ยงกับลูกของมันแล้วก็เลี้ยงลำต้นมันต่างๆลำต้นมันก็ในลำต้นมันก็ข้างข้างล่างในพื้นดินมันก็จะมีรากรากเยอะแยะไปหมดที่จะดูดซับสารอาหารต่างๆปุ๋ยสารอินทรีย์อะไรต่างๆเพื่อเอามาเลี้ยงเอามาผสมกับใบที่ใบที่เป็นห้องครัวที่มันรับแสงแดดเอาไว้รับแสงแดดแล้วก็ผลิตอาหารผสมผสมอาหารแล้วก็มาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงต้นเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกมันให้มันโตขึ้นประมาณนี้ครับอันนี้คือวัฏจักรของ กล้วยเรื่องกล้วยกล้วยแต่ก็อาจจะไม่กล้วยอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นก็คือต้องเรียนรู้ศึกษา มันเยอะๆนะครับผมอันนี้จะเป็น มันเป็นสวนเก่าของแม่ผมที่ผม มาบริหารจัดเพิ่งมาบริหารจัดการเรื่องกล้วยได้ไม่นานเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง ยังไม่ลงตัวยังไม่เข้าที่แต่ในอนาคตมันก็จะทำให้ผมจะทำให้มันดีกว่าเดิม ไม่ให้มัน ไม่ให้มันเขาเรียกว่าอะไรไม่ให้มันเหมือนเดิมอะครับที่เขาปลูกกันตามมีตามเกิดแต่ผมจะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีน้ำหนักเยอะ แต่ละลูกก็คือลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้พัฒนากันต่อไปในเรื่องของการปลูกกล้วยโอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง AiSarn ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับยังไงก็ ใครที่สนใจเรื่องเกษตรอินทรีย์หรือใครสนใจที่อยากจะได้กล้วยอย่างเงี้ยครับ อยากจะได้กล้วยจากสวน AiSarn เกษตรอินทรีย์ผสมผสานก็คือ โทรมาพูดคุยติดต่อเข้ามากันได้นะครับแต่ผมอยากจะ ขายให้กับคนแถวๆนี้ก่อนนะครับผมอยู่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเพราะฉะนั้นก็คือ ช่วงนี้ยังไม่ได้เน้นขายออนไลน์แต่อยากจะขาย ขายขายตามสวนหรือขายที่บริเวณใกล้ๆเคียงก่อนเพื่อหาลูกค้าบริเวณนี้ก่อนครับในอนาคตก็อาจจะไปถ้ามันมีเยอะๆมากๆก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องของตลาดออนไลน์มากขึ้น โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง AiSarn ด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ